โยโอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ROGUE Company กันอีกแล้วนะครับผมโอเค วันนี้ก็จะมาพาไปเล่นไม่ใช่พาหรอกไปเล่นตัวนะครับที่มีชื่อว่า Grims นะครับผมสำตัวนี้เลยนะครับมันหายตัวได้นะ แล้วก็เล่นปืน Nightshade นะครับผมแล้วก็ใส่เป็นลายนี้ละกัน Amplitude นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าด่านซิกซิกว่ามันจะโหดหรือเปล่าตัวนี้นะครับผม มันก็โหดนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม ไป โอเคครับผมเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่กันในด่าน High Castle Italy อีกแล้ว นะครับผมโอเคเล่นปืน Nightshade นะครับผม
I shall cherish it.
โอ้โห ไม่ได้เล่นนานแล้วปืนนี้ <laughs> ท่านี้ซื้อมาโอ้โหโคตรเท่อะ ท่าตลกนะครับผมโอเคมา
Eliminate the enemy to win.
ลุยกันเลยดีกว่า นะครับปืนนี้ก็เล่นง่ายนะครับปืนมันยิงรัว นะครับผมไม่ได้เล่นมานานละ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับผม เฮ้ยแม่งมีคนโดดมาว่ะ ตายไปดิ โอ้โห โอ้โหหายตัวแต่มันมีคนเห็นเมื่อกี้นะครับผมไม่งั้นจะหายตัวหลบโอเคได้ไปตัวหนึ่ง ไอหานั้นก็ปลาแมงไม่ใช่ปลาแมงมุมมีปล่อยแมงมุมมาด้วย นี่แลมโบกินี่ใครมาจอดอยู่นะ ไม่ใช่แลมโบดิ เอ้ยแลมโบป่ะ ทรงคล้ายๆแลมโบ โอเคมีคนมาแน่ โอ้โหเยอะไป โอ้โห เข้าไปปุ๊บตายเลยนะครับผมไม่ได้มีขยับไม่ได้เลยเมื่อกี้ โหนึกว่าไม่เยอะ โอ้อย่างเยอะไอ้สลัด โอเคเรามีเดินเบาเราก็เดินมา โอ้โห โอเค ยิงกับพกก็ได้วะ ตายไปอีกดิ ห้าวมากๆโอเค ได้ไป4ตัวแล้วว่ะ4ตัวนี่ถือว่าโหดแล้วนะ เหมือนจะมีคนมาว่ะไอ้ห่านี่นี่เอง โอเค แน่จริงมันก็มาได้ ตายห่าไปเด้กี่ตัวโอ้โห กระสุนไม่พอว่ะโอเค เอากระสุนมาก่อนนะครับผม กะจะเหมา2นะครับผมแต่ของไม่พร้อม กะจะเหมา2แต่ของไม่พร้อมแบบนี้ก็ไม่เฟี้ยว โอเค เดือดว่ะ6ตัวแล้วแป๊บเดียวเอง ไอ้สลัดเอ้ยโอ้โห ไปอ้อมหลังดีกว่านะครับ ผมยิงโอ้โหเพื่อนไม่ยิงกันเลย โอเค เดินเบาๆมาแล้วกัน ไม่เหมือนมีคน เหมือนมีคน เหมือนมีคนโอเคก็มีจริงๆนั่นแหละ นะผมโอเคเดินมาเลยโอ้โหใครมาวางอะไรไว้ตอนไหนวะโอ้โหเซ็งว่ะ โอเคครับผมเอาระเบิดติดแปะมาก่อนหรือว่าเซมเทคนั่นแหละ โอ้โหมันมาวางระเบิดอะไรไว้ตอนไหนวะ ถ้าผมอ้อมไปได้เมื่อกี้หมดเลยนะโอ้โหอย่างเซ็งว่ะ เช็คดูดีๆที่แม่งวางไว้อีกหรือเปล่า
You literally exhaust.
โอ้โห อย่างเซ็งโอเค7ตัวละนี่ไงวางไว้1ผมมองไม่เห็นว่าเมื่อกี้ไม่รู้ไหม ไป
Death approaches.
ไม่เห็นเลยนะน่ะไม่เห็นเลยนะน่ะ ตายขึ้นมาโอ้โหไม่ตายว่ะ โอเคมาซื้อมีดก่อนนะครับผม9ตัวละ20ตัวผมว่าสบายว่ะแต่เดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่า <laughs> พูดสบายสบายเฮียส่วนใหญ่จะไม่ได้
This is what I do.
พูดสบายสบายทีไรไม่สบายทุกทีไม่โอ้โหแย่งดิ ไอ้เย็ดเปรต เผื่อมีคนมาว่ะเดี๋ยวผมวิ่งวอล์กไปดีกว่า ตัวผมมันสามารถวินวอล์กได้นะครับผมหรือว่าหายตัวนั่นแหละ หายตัวมันจะ คนถ้าเราวิ่งนะครับหรือเดินมันคนจะเห็นเราแบบ ลางๆอ่ะ แต่ถ้าเราแบบอยู่นิ่งๆคนจะมองไม่เห็นนะครับ เสียงมันมีคนมาว่ะ มึงเดินอะไรกับกูเนี่ย เดินมากับกูทำไมเพื่อน
Enemies halfway to victory.
โอเค อ้อมหลังไปดีกว่า อุ้ยโอ้โหมันวางไว้อีกแล้วอ่ะ ทำไมผมมองไม่เห็นว่าเอาจริงเอาจริงๆนั่นน่ะมองไม่เห็นเลย มันวางระเบิดที่อะไรของมันไว้ก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ไอตัววางอยู่ไหนวะ นี่ไง โอ้โคตรกวนส้นตีนเลย น่ะตายละ ตายกันเป็นเบื่อละไอ้ห่า
Death approaches.
โอเคเดี๋ยวเช็คดูดีๆเฮียเผื่อแม่งวางไว้ ยัง ตรงนี้ยังไม่วางนะครับ
Lethal out!
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ โอเคเดินไป ตาย โอ้ยโอเคค่ะมีคนมา เยอะด้วย
Here, enemy.
เยอะด้วยโอเค
You okay? You okay? Where are
โอ้โห เย็ดเปรตกับตาย โอเคแม่งเยอะว่ะ ยิงทียิงทียิงทีโอ้โห อย่างน้อยกูไม่ตายวะ โอ้แม่งวางระเบิดไปอีกละ โอเคได้ผมวะ
Enemy, go here.
ไอห่านั่นก็โดนระเบิดฆ่ารัวๆ โอเค3ตัวเหมาหมดว่ะ15
Enemy spotted!
15ไปแล้วล่าสุด ไล่ดิโอ้โหกลัวเหี้ยอะไรอ่ะ กลัวเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้โห มานั่งแอบทำไมโอ้โหเป็นผมไล่แล้วเลือดเหลือนิดเดียวโอเค16ละ20ตัวถึงหรือเปล่าวะ อาจจะถึงอยู่ แค่อีกแค่4ตัวเองโอเค3ตัว ลดลงไปเรื่อยๆละ ตรงนี้ยังมีคนอยู่เปล่าวะ ต้องมาพิสูจน์ โอเค ทำอะไร นั่งทำอะไรไม่บอกกัน ไอ้นี่ก็ยืนทำไมเนี่ย โอเคเอ้ยฮัลโหลฮัลโหล ไม่ตายไม่โดนหรือยังไง โอ้โดนพิษแม่งรัวๆ โอ้เสียดายมีดเลยว่ะ เจอละมีคน ว้ายตายดิครับ ปามาขนาดนี้ 2ตัวมา
Nearing victory.
อีก2ตัวถึง20ว่ะ เมื่อกี้เมา3ไปไม่ต้องถามหมอเลยอ่ะโอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่อะเย็ดเข้ มันวางไอ้เชี่ยนั่นไว้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวมาแอบนะเด้ ผมว่าวางไว้อีกว่ะนี่ไง ไอ้สัตว์โอ้ โว้โอเคเอ้าไม่ตายเหรอ โอ้โหไม่ถึง20ว่ะโอ้โห ดูดิเสียงมีดยังค้างอยู่เลยอ่ะ โอ้โหมีดทำไมมันชอบบั๊กจังวะจีมไม่แก้เหรอ โอ้ไอพวกห่านี่อยู่ไหนหมดวะ ดูดิมีดบั๊กเลย ขอสักตัว2ตัวก็ได้โอเค20ถึงว่ะ โอ้โหรอดด้วย โอ้โหยิงให้ตายหน่อย ยิงให้ตายดิ โอ้โหผมตายนี่จบแล้วนะ20ตัวพอดีว่ะ โอเคไม่ทัน ไม่เป็นไรครับผม20ตัวเราทำถึงเป้าโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า ครับผมไปละ ดูท่าดีใจเท่ๆก่อน <laughs> โอเคไป